สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lovers Tarot by Sayada ค่ะ วันนี้แม่หมอสุก็ เหมือน จะหาช้อยหาตัวเลือกไม่ได้นะคะ ก็ หยิบไพ่ขึ้นมาแล้วก็มาสับไพ่ดูวันเราจะทำ คลิปแรนดอมนะคะ ก็ได้หยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ Confusion นะคะ เป็นพลังงานที่ ถ้าคุณเข้ามาถ้าคุณอยู่ในพลังงานนี้นะคะ ก็ ฟังต่อได้นะ แม่หมอจะไขให้ ถ้าอยู่ในพลังงานนี้นะคะ พลังงานที่ สับสนนะ มี พลังงาน ภายนอกเข้ามารบกวนจิตใจคุณเนาะ ทำให้คุณจิตคุณ สับสนว้าวุ่น จะยังไงดีนะคะ มัน มันเหมือน ตัวคน ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่มั่นใจในความคิด นะ อาจจะมี สภาวะภายนอกนะคะสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะมีผล กระทบต่อ จิตคุณนะ เรามาดูกัน นะถ้าเป็นเป็นพลังงานแบบนี้นะเป็นพลังงานที่มัน ไม่มั่นใจว้าวุ่นใจหรือ จะยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะเป็นพลังงาน ที่จิตไม่ เสถียรนะคะ คุณอยากได้คำตอบคุณก็ฟังต่อนะคะ ขอดูว่า confusion เนี่ย คนที่เข้ามาดูนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณได้ผลกระทบจากอะไรนะ ถึงเกิดสภาวะแบบนี้เนาะ ขอห้าใบค่ะ สามไม้เท้านะคะ การคาดหวังการรอคอยนะคะ ความเบื่อหน่ายอยู่กับที่นะคะ ภาระหนี้สินนะคะ อารมณ์ที่มันแปรปรวนความเป็นแม่บ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็ ทำยังไงเอ่อมันเหมือน ความรู้สึกมัน บางท่านก็อยู่ใน การ ภาวนาเนาะ อาจจะยังไม่เสถียรใน จิตยังไม่รวมสมาธิ ยังไม่นิ่งอย่างนี้ก็ได้เกิดเป็นทำให้คนเหมือนกับ ต้องการคำตอบหาคำตอบของ จิตวิญญาณของคุณก็ได้นะคะใครที่ทำสมาธิเนาะมันมีไฮโรแฟนมานะ อาจจะกังวลเรื่องที่ตัวเองทำอะไรไปแล้วอาจจะ เรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ คุณอาจจะกังวลว่าสิ่งนั้นจะ มีผลกับคุณไหม ในภายหลังนะ อาจเป็นเรื่องกรรมเวรก็ได้นะคะ ไปสุดท้าย The World ความสำเร็จ ความสำเร็จนะ คุณอาจจะกังวลเรื่องความ ความสำเร็จของชีวิตนะ อนาคต ภายภาคหน้าของตัวเองนะมันจะ สำเร็จไหมนะบางท่านบางคนนะเหมือนการคาดหวังเหมือนกัน การทุ่มเทสิ่งที่ทำไปนะ ทั้งเรื่องเรียนก็ได้นะคะนี่ก็ไพ่การศึกษาเนาะ ไพ่การศึกษาขึ้นมานะ เรื่องเรียนการศึกษาของตัวเองก็ได้นะคะ ใครที่เข้ามาพลังงานนี้เนาะ มองเห็นไหมคะ อาจจะเป็นให้คุณกังวลใจเนาะอืม นี่เป็นพลังงานที่ คุณกังวลใจเรื่องงานที่ทำงานเดิมๆนะบางคนก็เป็นเรื่อง การขยายกิจการตัวเองมีใครจะมา support มีใครจะมาช่วยเหลือไหมมีข่าวดีของฉันไหมนะคะ เนี่ยที่คุณสับสนอยู่เนาะ ถึงความสำเร็จนะ มาดูว่าสิ่งพวกนี้ที่คุณกังวลเรื่องครอบครัว ภาระหนี้สินหรือคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมแล้วมันเบื่อหน่ายอยากเปลี่ยนงาน อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มัน ตอบโจทย์คุณในเรื่องความมั่นคงในชีวิตเนี่ย นี่คือพลังงานคุณนะถ้าใช่ไปฟังต่อนะคะว่า สิ่งที่คุณกังวลกังวลอยู่ตลอด ที่ผ่าที่ที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยความรู้สึกแบบนี้นะคุณจะแก้ไขมันได้ไหมเนาะ จะแก้ไขมันได้ไหม จะแก้ไขมันได้ไหมมาดูนะ คุณจะผ่านไปได้ไหมอ่า จะผ่านไปได้ไหม คนที่เข้ามาดูก็เป็นธาตุน้ำกับธาตุดินนะที่เข้ามาดูแม่หมอเนาะ มีนกรกฎพิจิกธาตุดินก็มังกรกัน มังกร กันแล้วก็พฤษภนะคะที่เห็นเนาะมันมีไฮโรแฟนต์มานะคะ มาดูว่าคุณจะผ่าน เรื่องเหล่านี้ไปได้ไหมเนาะ ขอดูสิบใบค่ะ คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหม ในอีก หนึ่งถึงสามเดือนเนาะเอาอย่างนี้เลยนะ หนึ่งถึงสามเดือนข้างหน้าของคุณ แม่หมอให้หนึ่งถึงสามเดือนนะคะ อืม หนึ่งถึงสามเดือนข้างหน้านะมันจะมี ความรู้สึกของคุณนะยังมีความรู้สึกที่ยัง ไม่มั่นใจอยู่นะไม่มั่นใจอยู่ มันขึ้นมาเจ็ดถ้วยก็คือพลังงาน ที่คุณได้เจออยู่นะหนึ่งถึงสามเดือนข้างหน้า แต่ คุณมี ตัวคุณนะมีปัญหาอยู่ แต่คุณจะมีคนที่ใกล้ตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าคนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคนที่เขา เข้ามาช่วยคุณ คนที่เขาเห็นความ ความมานะอดทนนะความพยายามของคุณนะ ที่จะเข้ามาช่วยคุณนะ คือเขาเห็นความ ความใจบุญความใจดีของคุณนะที่แม่หมอดูเนาะ เขา คนกลุ่มนั้นนะคนที่จะมาช่วยคุณเนี่ย เขาเห็น สิ่งที่คุณตั้งใจทำแล้วก็สิ่งที่คุณ คือความบริสุทธิ์ใจความจริงใจนะมันมี King of Pentacles ขึ้นมานะ คือตัวคุณนะ คือคนที่มี บุญบารมีนะมีความเอื้อเฟื้อเห็นใจผู้อื่นอยู่ตลอดตัวคุณนะแล้วก็มีความอดทนนะ มีความอดทนนะคุณเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเห็น ด้วยการกระทำนะไม่ใช่แค่คำพูดนะ คุณทำนะคุณทำลงมือทำนะ ขยันอดทนด้วยค่ะ พลังงานคุณนะ เป็นพลังงานสเตรนมาความขยันความอดทน สู้ไม่ถอยอ่ะ สู้ไม่ถอย คุณจะมีโชคด้วย หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้าคุณจะผ่านตัวนี้ไปได้จิตคุณจะนิ่งอ่ะมันมีทั้งหนึ่งเหรียญมันมีทั้งหนึ่งดาบมีความชัดเจนมีการ มี เขาเรียกว่ามีพลัง ที่สามารถที่จะจัดการความรู้สึกเหล่านี้ได้นะ อืม นะ คุณ มีความโชคดีด้าน กัลยาณมิตรนะ อืม คุณมีความโชคดีด้านกัลยาณคือมีเพื่อน มีคนรักที่ให้ความช่วยเหลือนะ แม้ว่าไม่ว่าคุณจะ เฝ้ารอถ้าเฝ้ารอข่าวดีที่พลังงานที่บอกตอนแรกนะถ้าคุณรอคำตอบอะไรคุณจะได้รับคำตอบ นะคุณจะได้รับคำตอบ มีความชัดเจนอยู่กับตัวเอง ความสำเร็จในชีวิตไหมบั้นปลายในชีวิตไหมมีความสำเร็จนะ มันมีหนึ่งดาบขึ้นมา แล้วเดี๋ยว หนึ่งเหรียญขึ้นมา แม้บางครั้งเนี่ยมันจะไม่ได้ดั่งใจคุณใน ในบางครั้งนะที่คุณ คุณอาจจะ คาดหวังไว้ สูงไปนะ มันเลยไม่ได้ดั่งใจอย่างที่คุณคิดนะ แล้วชีวิตคุณมันเหมือนกับ สะดุดนะดีขึ้นดีบ้างไม่ดีบ้างคือมันจะสลับไปนะ The Hangman มา แล้วก็มีห้าเหรียญมาด้วยนะ ห้าเหรียญมา อาจจะเป็นความรู้สึกที่ คือ แม่หมอว่ามันเป็นภายในจิตคุณไหม ภายในจิตคุณนะ อาจจะเป็นเพราะเรา ฟุ้งซ่านนะกังวลมากไปนะ ฟุ้งซ่านกังวลมากไปเพราะไพ่ ที่เปิดดูเนี่ย มันเป็นข่าวดีนะมันไม่ไม่ใช่ข่าวไม่ดีนะ ไพ่ดีหมดเลยนะ แล้วมีคนมีคนช่วยคุณทุกเรื่องเลยนะคะคุณจะรอ ข่าวดีจากผู้คนหรือเรื่องเงินเรื่องงานคุณก็ได้รับข่าวดีนะคะเนี่ยมันมีหนึ่งเหรียญมา หนึ่งเหรียญมาก็หนึ่งดาบมานะคะ นะ คุณจะได้เฉลิมฉลอง เรื่องความ เบื่อหน่ายในงานคุณก็จะได้งานใหม่นะงานที่มัน เหมือนกับงานที่คุณ ต้องการนะ เนี่ยคุณจะได้งานใหม่ได้เฉลิมฉลอง เป็นงานที่คุณพอใจที่อยาก ที่อยากจะทำด้วยนะอ่า แล้วมีโชคเข้ามาด้วยนะที่ใครที่รองานอยู่ กับเรื่องชีวิตครอบครัวคนรักนะ ไม่ว่าคุณจะขออะไรนะคุณจะได้ นะ อืม คุณขาดอะไรอยู่ นะคุณจะได้นะ ไพ่ห้าเหรียญมาเนี่ยเป็นความ เขาบอกว่า แม่หมอจะบอกว่าไง ห้าเหรียญเนี่ยเป็น ถ้าพูดเรื่องเงินก็คือเงินขาดมือเนาะแต่คุณ คุณสังเกตดูนะว่า มันมีแม่หมอเปิด The Emperor มามันเป็น ถ้ามันบอกว่ามันจะอยู่กับคุณไปตลอดเลยเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้นะเงินขาดมือเนี่ย เพราะหลักๆแล้วน่ะคุณมีนะแต่คุณคิดว่าคุณไม่มีนะ เพราะ The Emperor มาแม่หมอเปิดขึ้นให้ดูเนี่ย ว่ามันคืออะไร ความมั่นคงแสดงว่าสิ่งที่มีอยู่นะมันอยู่ที่พลังของเรานะ พลังในจิตเรา ที่จะคิดออกมา ให้มันเป็นรูปแบบไหน แต่หลักๆแล้วตัวคุณเป็น เป็นคนที่มี เงินทองนะ หรือว่าถึงว่าคุณไม่มีนะ ตอนนี้ครอบคู่ชีวิตคุณนะมี มีทรัพย์นะ อืมและตัวคุณก็มีมีทรัพย์ในทรัพย์เรื่องปัญญานะ เนี่ยคุณสเตรนขึ้นมาเนี่ย เพียงแต่จิตภายในคุณคิดเท่านั้นเองนะ แม่หมอเชื่องั้นเพราะไพ่มันขึ้นมา คิงถือเหรียญเนี่ย มีตังนะคนมีตังนะคะแล้วสามถ้วยมาอีก The Hangman คือคือสติปัญญาค่ะ คือการเอาตัวรอดได้นะคะแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ คุณคุณ จะ ทำอะไรไม่ได้นะขณะนี้แต่สมองหรือการคิดของคุณ ยังอ่านเกมอยู่ตลอดนะ ยัง วางแผนอยู่ตลอดนะแม้แต่อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกไม่ราบรื่นในการทำงานหรือณปัจจุบันอาจจะเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรก็ช่างนะแต่ตัวคุณคิดงานตลอดนะ เป็นคนที่ ไม่นิ่งในเรื่อง ปัญญา เรื่องความคิด เรื่องการวิเคราะห์นะคุณก็ยังคิดยังทำงานอยู่แม้แม้คุณจะไม่สะดวกไม่ ไม่ราบรื่นในสิ่งที่ตัวเองทำขณะเนี้ย คุณอาจจะโดนพักงานหรืออาจจะโดนเลื่อนนัดหรืออะไรก็ช่างนะ แต่คุณก็ยังวางแผนอยู่ตลอดว่าเออไม่ได้แผน B คุณเอาไม่ได้แผน A คุณก็เอาแผน B ก็คือแผน B แผน C คุณไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเป็นนักวางแผนที่ดีนะ แม้จะมีปัญหาเข้ามา อีกสามเดือน หนึ่งถึงสามเดือนข้างหน้าไพ่ใบ ไพ่ที่ แม่หมอเปิดเนี่ย มันจะมีผลกับคน หนึ่งถึงสามเดือน นะ คุณจะมี เซอร์ไพรส์เรื่องงานใครที่รองาน แล้วใครที่ ทำเรื่อง จิตวิญญาณนะพัฒนาจิตวิญญาณ คุณก็จะ เหมือนการ ตื่นรู้ของคุณก็จะขยับ การพัฒนาจิตวิญญาณคุณก็ขยับ อันนี้ แฮงแมน แม่หมอแม่หมอว่าหน้าแฮงแมนเนี่ยเขาเป็นการตื่นรู้ของเขาเป็นการตื่นรู้ที่แลกมากับความยากลำบากนะ ไม่ใช่นั่งสมาธิ เป็นการตื่นรู้แบบ เห็นความทุกข์ตัวเองอ่ะ แล้วก็เกิดปัญญาญาณขึ้นมานะ อันนี้ตื่นรู้แบบฉับพลัน เลเวลในการ ตื่นรู้ของใครที่พัฒนาจิตวิญญาณแม่หมอก็ว่า คุณน่าจะตื่นรู้มา จักระที่สี่ จักระที่สี่จักระที่ห้าแล้วนะคะ เมถุน อิทธิพล ของดาวพุธนะ The Lover เนี่ย ก็คือ การพูดการสื่อสารเนี่ย ดาวพุธก็คือการสื่อสารการพูดนะ จักระที่ห้านะ ก็ถือว่า คุณก็มีทักษะ เรื่องนี้เพิ่มขึ้นการพูดการเจรจา การที่เราไม่พูดเลยเนี่ย confusion นะ ก็อาจจะเป็นในหนึ่งว่าการที่เราไม่สื่อสารเลยหรือไม่พูดเลยคนอื่นเขาอาจจะไม่ เข้าใจเราก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะมีความรู้สึกว่า อืม คุณไม่พูดแล้ว บางอย่างเนี่ยมัน คนอื่นเขาไม่เข้าใจเนาะมันอาจจะทำให้คุณ เหมือน เหมือนเราคิดไปเองว่าเออทำไมเขาไม่ ไม่พูดกับเราไม่คิดกับเราหรือว่าไม่ให้ ไม่ตอบโจทย์ให้เราให้เรากระจ่างให้เราเข้าใจเหมือนคุณยัง สับสนว้าวุ่นอยู่นะ มันมีทั้งเจ็ดถ้วยขึ้นมาอย่างเงี้ย แม่หมอคิดอย่างนี้นะเพราะขึ้นมาใบแรกของคุณก็คือการรอคอยนะสามไม้เท้า การรอคอยข่าวการรอคอย เรื่องบางบางเรื่อง นะ ขึ้นมานะ แล้วก็มีเก้าไม้เท้ามานะที่ตามมา อืม เรื่องที่คุณรออยู่จนเบื่อนะความรู้สึกแบบนั้นมากกว่า เนี่ย คุณก็เลย คุณก็เลยสับสนคุณก็เลย กังวลนะแต่แม่หมอว่า พูดค่ะมันมี The Lover ขึ้นมาการพูดนะ การพูดจาเจรจา The Lover ชาวเมถุนนะ การสื่อสารการพูดจา ของคุณนะคุณอาจจะลองพูดดูค่ะแม่หมอว่านะ ไม่รู้ว่าคุณไม่พอใจหรือสับสนอะไรอยู่นะ กับใครก็ช่างนะ ลองสื่อสารดูค่ะ ลองสื่อสารได้พูดคุยดู อาจจะดีขึ้นอาจจะหาทางออกได้แต่ไพ่ หนึ่งสามเดือนข้างหน้าทางออกของคุณ มีทางออกนะคะมีทางออก มีทางออกสิ่งที่คุณ กังวลในใจอยู่ ก็มีทางแก้ ใครที่คาใจอยู่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จไหม ได้หรือไม่ได้นะ แม่บอกว่าอยู่ที่คุณต้องพูดต้องคุยเนาะ ต้องพูดต้องคุยต้องชัดเจนนะ ต้องพูดต้องคุยต้องชัดเจน เพราะใบนี้เป็นพลังงานตัวตนที่ขึ้นมานะ คือความสับสนลังเล ต้องชัดเจน อะไรสักอย่างต้องชัดเจน แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากแนะนำอะไรคุณเพิ่มไหม เรามาดูกัน จักรวาลท่านอยากแนะนำอะไรคุณเพิ่มไหม มี มีทางออกคือเจรจาสื่อสารนะคะ อืมและอีกอย่างเชื่อสัญชาตญาณตัวเองเนาะโวมานะคะ เชื่อสัญชาติตัวเองนะคะ ฮะอืม เชื่อสัญชาติตัวเองนะ Remember that you are a powerful co-creator of your reality นะ อืม คุณทรงพลังอยู่แล้วล่ะค่ะ นะคุณทรงพลังอยู่แล้วนะ มีทั้ง strength มานะ แต่ภายในคุณอาจจะ อาจจะจิตไม่สงบก็ได้ อาจจะจิตไม่นิ่งก็ได้ อืม คุณทรงพลังอยู่แล้ว แม่หมอเชื่ออย่างนั้น แค่สื่อสารค่ะ แค่สื่อสาร แล้วทำสมาธิดูนะ เดี๋ยวคุณก็ขจัดพลังงานนี้ออกไปได้ โอเคค่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ แม่หมอก็ขอบคุณมากที่ทุกท่านเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอสุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ